เมื่อกี้ตอนไปห้องน้ำนะครับอาจารย์
อ่า
ก็เริ่มจากเกิดทุกขเวทนาก่อนครับ
อ่าแล้วเวลาไป รู้ไหม
รู้ครับว่า
รู้อะไรที่ไหน
รูป รูปเคลื่อนอยู่ครับ
รู้ที่
รูปเดินรูปรู้ที่กายครับอาจารย์
อ่าแล้วทุกข์ที่ปวดอะไรปวดหนักหรือปวดเบาอ่า
ปวดเบาปวดเบาครับ
อันนั้น
อ่าถึง
มันรู้ได้กี่อารมณ์
สองอันสามอันสี่โอ้โหทั้ง
อ่ารู้ได้รอบทิศทางนะ
ทั้งเสียง ทั้งเสียงทั้ง อ่าอากาศมันร้อนแล้วก็
อ่า
ถึงรูปมันจะเดินนะอาจารย์แต่อาการปวดมันก็ยังอยู่ครับ
อ่า
รู้ได้หมดครับแล้วก็ตาก็เห็นทางดูดูทางไป
เออเนี่ยมันเริ่มจะเพิ่งแตกรังแล้วนะ
ครับ ครับ
เริ่มเรียนรู้ได้ทุกอารมณ์ทุกทวารแล้วแต่จะรู้ได้ด้วยนะ
แต่ แต่มันดูวุ่นวายน่าดู
แล้วทางใจ
ทางใจเหรอครับทางใจผม คิดว่าจะไปห้องน้ำอย่างเดียวเลยครับ
อ่ามีคิดนึกไป
ครับคิดอย่างเดียวเลยครับ
แล้วคิดนึกไปแล้วก็พอไปไม่ได้มีคิดนึกแล้วแต่ไปรู้ที่อารมณ์อย่างอื่นแล้ว
ไม่ อย่างอื่นเลยครับใช่ครับใช่ครับ
อ่า แล้วเวลาเสร็จแล้ว
ครับ
เสร็จแล้วมีคิดนึกจะกลับมาไหม
ก็ ตอนที่ นั่งอ่านั่งปัสสาวะเสร็จแล้วอะอาจารย์มีความรู้สึกว่าทุกข์เราหายไปแล้วไอ้อาการปวดปวดปัสสาวะเนี่ยมันหายไปเลยอาจารย์
อ่า อ่า
ผมก็เลยลุกขึ้นแล้วก็กด รู้รู้ตัวเองว่ากำลังกด
อ่าเดี๋ยวย้อนกลับไปนิดเมื่อก่อนนี้เคยทำแบบนี้แล้วเคยรู้ไหม
ไม่ ไม่ครับอาจารย์
โอ้ไม่รู้เลย
ไม่ครับ
โอ้เนี่ยอาการน่าเป็นห่วง
รู้รู้อย่างเดียวว่าเออมันปวดปัสสาวะจะไปเข้าห้องน้ำแค่นั้นครับแค่นั้นแค่นั้นเลย
อ่า ใช่แล้วก็พอไปแก้ทุกข์ก็ไม่รู้
ไม่รู้ครับอาจารย์ไม่รู้
เสร็จแล้วก็ไม่รู้
ไม่รู้ครับ
ออกจากห้องน้ำก็ไม่รู้
ไม่
เนี่ยเนี่ยมันมันไปรวมอยู่เข้าถ้ำอยู่แต่ตอนนี้มันออกแล้ว
ก็ ครับ
ออกจากถ้ำแล้ว
รู้ตัวแม้กระทั่งว่าเราเดินไปเนี่ยรู้ว่าถ้าเราเอ่อห่มจีวรเข้าไปในห้องน้ำเนี่ยจะผิดวินัย
อ่าก็ต้องเปลื้องจีวร
รู้ผมก็เลยเปลื้องจีวรตรงนี้ครับแล้วก็เดินไปผมเล่าข้ามไปครับอาจารย์
อ่า อ่าอ่า
รู้รู้ตัวเลยว่าเนี่ยถ้าเราไปแบบเนี้ยเราผิดแน่
อ่า
รู้หมดอาจารย์ทุกทุกการเดิน
ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นวินัยเนี่ย มันเป็นเรื่องของศีล
ครับ
แต่ศีลในการปฏิบัติน่ะ
อืม
มันมีอีกอย่างหนึ่งนะ
คืออะไรครับอาจารย์
เขาเรียกว่าปาติโมกข์สังวรศีลไง
อ๋อศีลปาฏิโมกข์
แล้วก็ศีลอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าจตุปาริสุทธิศีลนะมีสี่อย่างนะมีปาติโมกข์สังวรศีล
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วก็อินทรีย์สังวรศีล
ครับ
ถ้าเป็นอินทรีย์สังวรศีลก็คือต้อง มีการ รู้สึกตัวรู้ทางตาทางหูอย่างเงี้ยนามเห็นนามได้ยินตรงนั้นมาแต่ตรงนี้ยังไม่มีหรอกแต่มี
ครับ
ปาติโมกข์สังวรศีล
ครับ
สำรวมในพระปาติโมกข์ไงคือเว้นที่พระเจ้าทรงห้ามทำตามที่พระเจ้าทรงอนุญาต
ครับ
เช่นจะเข้าห้องน้ำพระเจ้าอนุญาตไว้ต้องถอดจีวรก่อนใช่ไหมไม่ควรห่มจีวรเข้าห้องน้ำทำไมจึงห้าม
ครับ ก็ มันมีเหตุครับอาจารย์
ก็รู้แล้วมีเหตุที่ทำไมจึงห้ามไม่ห้ามให้ไม่ให้
จำต้น
ครองจีวรห่มจีวรเข้าห้องน้ำ
ผมจำต้นบัญญัติไม่ได้นะอาจารย์
เพราะว่า เข้าห้องน้ำจีวรมันจะไปซับเอาไอ้กลิ่น
อืม
กลิ่นส้วมถึงห้องน้ำกลิ่นปัสสาวะอุจจาระอะไรต่างๆมา
ครับ
แต่ว่า มันต้องดูในกรณีด้วยนะในการเนี้ย
ครับ
ถ้าหากว่าในนี้กรณีเช่นปั๊มน้ำมัน ข้างนอกนะนอกวัดอะ
อืม ครับ
ไปเข้าห้องน้ำนอกวัดอะจะไปเปื้องจีวรแบบอยู่ในวัดก็ไม่ควร เขาเรียกเปลือยกาย
ครับ
มันก็ดูไม่ดีเพราะว่า ทั้งพระทั้งโยมก็เข้าเข้าออกออกห้องน้ำปั๊มน้ำมันนะเห็นไหม
ครับออก
ถ้าไปเปื้องจีวรออกอะ แล้วแล้วโยมก็เข้าเข้าออกออกตรงนั้นนะ
มันดูไม่งามครับอาจารย์
เออมันก็ไม่เหมาะมันก็ดูความจำเป็นที่จะต้อง
ครับ
เปื้องจีวร
ครับ
นะถ้าในวัดเนี่ยควรจะเปื้องจีวรแต่นอกวัดในกรณีที่บอกไปแล้ว
ครับ
อย่างเช่นปั๊มน้ำมันคนเข้าคนออกเยอะอย่างนั้นก็ไม่ควรไปเปื้องจีวร
ผมจะเลือกเอ่อห้องน้ำคนพิการอาจารย์เพราะมันกว้างดี
อ่าก็ก็ดูความเหมาะสม
ครับ
นะฮะแล้วเราอาจจะไปเปื้องจีวรข้างนอกหรือข้างในก็ได้ดูความเหมาะสมอีกใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นกรณีศึกษาเรื่องวินัย นะฮะแล้วทีนี้ก็มาเรื่องการปฏิบัติด้วยเพราะว่าวินัยเป็นเรื่องของศีล
ครับ
แล้วเวลาปฏิบัตินะมันมีทั้งศีลสมาธิปัญญา
ครับ
แล้วไม่ใช่ศีลสมาธิปัญญาปกติธรรมดา ในการปฏิบัติเนี่ยเป็นเป็นอธิศีลอธิจิตอธิปัญญา
ครับ
ถึงจะไปมรรคผลนิพพานได้
ครับ
แล้วพอเวลามาห่มจีวรเอากลับมาแล้วมาห่มจีวร
ครับ
ตอนห่มจีวรเนี่ยมีสติไหม
รู้ครับ
รู้อยู่ที่ไหน
รู้อยู่ที่อ่า
เขาก่อนที่ถามมันรู้อยู่ที่ใจตอนนี้รู้ออกมาที่การห่มไหม
อาการ อาการ อาการของการห่มจีวรครับอาจารย์
เออลองรู้ที่การห่มนะรู้ที่จีวรนะรู้ที่กายนะ
ครับ ที่ที่มือมัน
เออรู้ที่นิ้วมือกำลังห่มจีวรนะ
จับเนี่ยครับ แล้วก็ม้วนม้วนครับใช่ครับอาจารย์
เออ นั่นนะที่ผมถามเนี่ยก็ว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยบอกรู้ที่ใจ ตอนนี้มารู้ที่กายรู้ที่จีวรมารู้ที่กำลังทำอยู่นะ
ก็ ตอนนั้นอาจารย์ยังไม่ได้สอนผมนี่ครับ
ก็ให้ไปเรียนรู้ว่ารู้ที่ไหนไงเวลาห่มจีวรนะ
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะหรือมันไม่รู้ก็ได้นะ
อ๋อไม่รู้ครับอาจารย์
ไม่ยกตัวอย่างว่าเวลาห่มจีวรนะแล้วใจไปอื่นหรือใจรวมอยู่นิ่ง
ผมจะ
เอาอย่างเมื่อก่อนนี้นะที่ท่านไม่เคยมานี่นี่เลยอ่ะท่านห่มจีวรท่านเคยรู้ไหม
ไม่ครับอาจารย์
อันนั้นทำไมไม่รู้อ่ะ
ผมด้วยความเคยชินครับ
นั่นที่มันทำไมไม่รู้มันอาจจะไปรวมอยู่ที่ใจ
โหเป็นคำถามที่ตอบยากมากเลย
ก็เพราะมันไม่รู้ทางกายมันก็รู้อยู่ที่ใจแหละ แต่พอมันมารู้ที่กายใช่ไหมรู้การห่มแล้วมันก็ออกจากใจมารู้
ผมจะรู้ที่นิ้วมือครับแล้วก็มือที่ม้วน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 
อ่านั่นแหละต้องมารู้กองที่ทำตรงนั้น
ครับ
แต่ถ้าไม่รู้ตรงเนี้ย มันก็ไปรวมอยู่ที่ใจนั่นแหละเข้าถ้ำอยู่ตรงนั้นแหละมีอยู่สองมีอยู่สองอย่างตรงนี้แหละ
อ๋อ ครับ ครับ
ทีนี้ถ้าออกมารู้ที่กายก็ได้นะ แล้วต่อมา มันพอพอมานั่งเนี่ยมันก็จะมารู้ที่ได้ยิน หรือมารู้ที่กายที่กำลังนั่งหรือมารู้ทุกข์ปวดเมื่อยหรือมารู้คิดนึกปรุงแต่ง
หมดเลยครับที่อาจารย์พูดเนี่ย
เออเนี่ยมันต้องมี แล้วแต่อารมณ์ไหนมันจะเสนอโชว์
อ่า ตอนนี้
แสดง
ตอนนี้อารมณ์ที่เด่นที่สุดเลยก็คือปวดเมื่อยครับ
เออ แล้วก็มันก็จะสลับกับการที่จะมาได้ยินได้ฟัง มันคนละอารมณ์ใช่ไหมคนละทวาร
ครับ ครับ
คนละวิญญาณ
ครับแต่ปวดเมื่อยก็ยังอยู่
อยู่แต่ว่ามันจะรู้สลับกัน
ยังอยู่ครับอาจารย์ ใช่ครับอาจารย์
แล้วก็ไม่ใช่รู้อย่างเดียวนะตาก็เห็น
ครับ
หูก็ได้ยิน
หูได้ยินอาจารย์
กายก็รู้ปวดเมื่อย
ครับ
ใจก็รู้คิดนึกปรุงแต่ง
แล้วก็รู้
หรือสงบ
และไม่สงบอาจารย์
อ่าไม่สงบแล้วรู้
ใจรู้ว่าปรุงแต่งแล้วก็รู้ว่าตัวเองกำลังนั่งอยู่ในอิริยาบถนั่ง
อ่า อ่าแต่จริงๆแล้วตรงเนี้ยที่ผมพูดไปว่าสงบแล้วไม่รู้คือสงบอยู่ที่ใจ
ฮะ ครับ ครับ
กับสงบแล้วรู้ ออกมารู้ที่กายนี่แหละแล้วสงบแล้วก็รู้ตรงนั้นขณิกสมาธิตรงเนี้ย
ผม ผมเป็นตัวที่สองครับอาจารย์
เออมันสามารถมารู้ได้
ตอน ตอนนี้นะครับ
ถ้าจะเทียบเคียงกับเมื่อก่อนที่มันห่มจีวรแล้วก็ไม่รู้อ่ะนั่นนะมันสงบแล้วไม่รู้
มันเป็นความเคยชินครับอาจารย์
อ่า จริงๆใช้คำว่าเคยชินก็ ไม่ใช่เคยชินนะเพราะคนที่เขาไม่สงบอย่างเงี้ยเขาก็เคยชิน
อืม
คนที่เขาไม่ปฏิบัติเนี่ยเขาก็เคยชิน
ครับ
เคยชินมันมีสองอย่างเคยชินกับโลภะกับเคยชินกับโมหะ
ครับ
แต่ในกรณีของท่านน่ะ
ครับ
มันไม่ใช่อันนี้
ครับ
มันเป็นสมาธิจิตรวมตัว
ครับ
มันไม่ใช่โลภะหรือโมหะนะ
ครับ
มันเป็นความสงบแล้วไม่รู้ นิ่งสงบแล้วไม่รู้กับเวลารู้ เวลารู้แล้วมันจะนิ่งสงบ
ครับ
เนี่ยต้องมาเจริญ วิปัสสนาแบบนี้ขณิกสมาธิตัวเนี้ย สงบแล้วรู้นะแล้วพอเวลาเขาไปรวมเข้าถ้ำสงบแล้วไม่รู้ก็ย้ายอารมณ์ออกมาเปลี่ยนอารมณ์ออกมา เห็นไหมเปลี่ยนอารมณ์ออกมามันก็คลายแล้วก็เปลี่ยนอารมณ์ใหม่ทำความรู้สึกตัวใหม่ มารู้เนื้อรู้ตัวใหม่ เนี่ยต้องต้องพัฒนาแบบนั้น
อ่าไม่ไม่ไม่ต้องหรอกมันรู้เอง
จริงๆแล้วไม่ไม่ใช่ว่าเราจะต้องมีสติทุกอย่าง
อืมมันรู้เอง
อันนั้นถ้าเราพูดอย่างนั้นมันจะต้องไปคล้ายๆกับไปทำอะไรขึ้นมาไปตั้งสติขึ้นมาให้มันรู้ทุกอย่าง เอาแต่ขณะที่เขากำลังรู้ว่าเขามีสติก็แล้วกันแม้แต่ฟุ้งไปแล้วรู้ก็มี เออแล้วก็รู้ขณะที่กำลังรู้อ่ะ สติมีแล้วสติกับสมาธิ มันอันเดียวกัน ความเพียรกับสติเป็นองค์ของสมาธิ แล้วก็รู้ นะขณะที่รู้อ่ะ มีขณิกสมาธิด้วย กับเวลาที่เขารวมตัวเป็นสมาธิแล้วเขาไม่รู้อ่ะนั่นก็อีกอย่างหนึ่ง ขณะที่รู้ว่าพอแล้วมันมันชื่อว่ามันมีความเพียรกับสติแล้วสมาธิก็มีแล้ว ไม่ใช่มีสมาธิแบบที่รวมๆนิ่งๆตรงนั้นแต่สมาธิที่มารู้มารู้เนื้อรู้ตัว
อาอาจารย์ขอโอกาสครับโยมมันจะรับรู้ของมันเองเลยในขณะที่เราเดินไปอะทุกอย่าง
อ่ามันจะรับรู้ของมันเองโดยที่เราไม่ได้ไปคิดอะไรกับมันไว้
ใช่ ไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไรเลยโยม
ไม่ต้องไปคิดว่าจะต้องมีสติต้องรู้ตัวโน่นนี่นั่นอะไรไม่ต้องมี
มันมาของมันเอง ครับ ครับ
ไม่ต้องมีข้อมูลตรงนี้อยู่ในใจ เพราะว่าผู้ปฏิบัติอ่ะมันมีข้อมูลตรงนี้อยู่ในใจแล้วมันจะไปคอย ไปคอยทำเขาเรียกว่า ไปทำกรรมฐานนะไปทำให้มันเกิดความรู้สึกตัวทำให้เกิดสติขึ้นมาไปสร้างขึ้นมา ไปตัวมันเกิดจากการ ฟังหรือว่าคิดนึกปรุงแต่งแล้วก็ไปสร้าง สร้างตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็เอาที่เราเข้าใจฟังมาเนี่ยไอ้ตัวที่สร้างเนี่ย ไปคิดแล้วก็ไปทำตรงนั้นขึ้นมามันทำเหมือนกับว่ามันจะ อย่างเช่นเวลาที่มันไม่สำรวมใช่ไหม ไม่มีสติอ่ะ ก็จะไปทำให้มันมีสติไปทำให้มันสำรวม เนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่ารูปแบบ หรือว่าระเบียบกรรมฐาน
ครับ
ถ้ามีให้รู้ไว้ว่าตรงเนี้ยมันเป็น ระเบียบกรรมฐานมีรูปแบบอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันจะไปทำอะไรขึ้นมาเป็นพิเศษ
ครับ
แต่ตรงเนี้ยเราไม่ได้ไปทำตรงนั้น ไม่มีรูปแบบไม่มีอะไรพิเศษหรอก แล้วแต่มันรู้ด้วย นะแล้วแต่มันเกิดขึ้นมันเกิดทางตาก็ได้ทางหูก็ได้ ทางกายก็ได้ปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อนคิดนึกปรุงแต่งได้ทั้งหกอารมณ์หกทวารแหละ เนี่ยให้ธรรมชาติเขาเสนอเขาแสดง แล้วก็ เรียนรู้กับเขาเท่านั้นเองอ่ะเนี่ยให้ธรรมชาติเป็นครูแบบนี้ แล้วก็เรียนรู้วิปัสสนา มาเข้าใจแล้วก็ง่ายนิดเดียว <laughs> แต่ถ้าไม่เข้าใจแล้วมันยาก
ตอน ตอนนี้เริ่มเข้าใจแล้วครับอาจารย์
เออ ต้องเข้าใจขั้นการฟังก่อนไง
ครับ
เรียกว่าฟังให้เข้าใจ แล้วต้องเข้าใจถูกด้วยนะถึงจะเอาไปใช้ได้ถูก แล้วมันถึงจะเจริญวิปัสสนาได้
ครับอาจารย์
เอาวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลา
ครับครับอาจารย์ครับ
เอาขออนุโมทนาสาธุ สาธุสาธุขอให้เจริญในธรรมวินัยยิ่งยิ่งขึ้นไป เจริญในธรรมวินัยเจริญในการปฏิบัติ เจริญในสติปัฏฐานเจริญในวิปัสสนา ให้สะดวกกับการปฏิบัติธรรมให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงสาธุสาธุ จริงๆแล้วไอ้ตรงที่เอาจีวรออกเคยรู้บ้างไหม
รู้ครับรู้ครับ
เนี่ยจริงๆแล้วต้องเรียนรู้ตรงนี้ด้วยนะฮะแต่ทำไมถึงเอาจีวรออก
มันร้อนครับ
นั่นน่ะต้องเรียนรู้ตรงนี้ด้วยฮะ แต่ถ้าผู้ไม่เคยฝึกเอาไว้ไม่เคยได้ยินได้ฟังเอาออกก็เอาออกเลยไม่รู้เรื่องหรอก
ครับ
ไม่รู้ว่ามันร้อนไม่รู้ว่ามันทุกข์อะไรหรอก
มันมีเหตุและผลเสมอ
อ่ามันมีเหตุอยู่แต่ว่าถ้าเข้าถ้ำแล้วจะไม่รู้หรอก ตรงนี้ออกจากถ้ำก็จะรู้ได้ทุกทิศทาง
ผมบอกแล้วไงอาจารย์ว่ามัน